สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแชมป์สามร้อย ครับ วันนี้เราพามาในช่วงของรายการของต้องมีครับ วันนี้เราอยู่กับอู่ Masterpiece Body Service ครับ ซึ่งจะเป็นงานใหญ่เลยครับ คือแชมป์ชนแชมป์หลายๆ คนไม่ต้องสงสัยครับ ดูภาพ display หน้าคลิปอยู่แล้วว่าวันนี้ผมจะเจอใครนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่บอกเลยครับ เป็นประโยชน์อย่างมาก แล้วเราจะไปล้วงลึกประวัติของพี่แชมป์ Masterpiece กันครับว่ากว่าจะมาวันนี้เป็นอู่สีอันดับต้นๆของประเทศไทยนั้นมาได้อย่างไร แล้วไปดูรถของเขากันว่ามีรถอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่แชมป์แล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่แชมป์แนะนำตัวหน่อยฮะสวัสดีครับพี่แชมป์
ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์สามร้อยนะครับ
เอาแล้วไงงี้กูต้องเป็นแชมป์ Masterpiece เลยดิอย่างนี้พี่ต้องยกอู่ให้ผมแล้วนะฮะก็คน
งั้นเต็นท์ขอพี่นะ
โอ้โหได้เลยแล้วไปผ่อนต่อด้วยนะฮะนี่สิ่งที่ผมมีอยู่สำหรับวันนี้ฮะมาอยู่ในช่วงของรายการของต้องมีครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูกิจการของ
โอเค ครับ
Masterpiece Body Service นะฮะว่าเป็นอย่างไรยังไงอยากจะรู้ของต้องมีของพี่แชมป์หน่อยว่าตอนนี้มีรถอะไรอยู่บ้างพี่
ครับ ก็ตอนนี้มีเจ้านี่เลยครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น R Magic นะครับ
ครับ
แล้วก็คันหนึ่งที่กำลังทำอยู่นะครับ คันนี้ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลยก็จะเป็น
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Spirit R ครับ
ทำไมต้องเป็น ไอ เอ็กซ์ เซเว่น พี่ของต้องมีสำหรับพี่
คือในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งตอนสมัยเราไม่มีเงินเนอะเราก็แบบโอ้โหเจอเลยไอดอลพี่เบียร์ใบหยกขับรถผ่านเส้นเกษตร
ครับ โอ้โหนี่เป็นทุกคนเลย ครับ
อาร์ อี
ครับ
หลังจากนั้นแม่งโคตรประทับใจแล้วมันก็เป็นความแบบว่าฝังใจใช่ว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเงินเราก็อยากมีรถแบบนี้
ฝังใจ
แล้วก็พอเราทำธุรกิจอะไรมาก็มาเริ่มเก็บรถเริ่มเริ่มเล่นรถพวก
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นก็
คันคันแรกคันแรกของพี่คันแรกของพี่ ไอ เอ็กซ์ เซเว่น กี่ปีที่แล้วพี่
ใช่ เออคันแรกโอ้โหกี่ปีที่แล้วคิดนานเลยน่าจะมีประมาณสิบน่าจะมีประมาณสิบ สิบสอง สิบสามปีอะครับ
ครับ
เอ้ยเลยสิประมาณสิบสี่ปีอะประมาณเนี้ย
รู้สึกยังไงพี่วันแรกที่ได้มันมาเลย
วันแรกที่ได้มาเหรอครับคือก็ดีใจครับคือมันเราไม่ได้ดีใจที่เราได้
ครับ
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น แต่เราดีใจที่เรามีฝันของเราแล้วเราทำมันสำเร็จแค่นั้นเองครับแต่ว่าเราเอาเอ่อเหมือนแชมป์เป็นคนเล่นรถอะเหมือนพี่เป็นคนเล่นรถเงี้ยครับเราก็เอารถเป็น
ครับ ครับ ครับ
passion ในการทำงานเป็นไหมเออ
ครับเป็นพี่โหทุกวันนี้ passion หนี้สินณธานีเอ่ยอัลฟาเอ็กเลยเต็มไปหมดเลยพี่
<laughs> เออ จริงๆครับเราคนเล่นรถเราก็เอารถเป็นตัวตั้งในการทำงานพอวันหนึ่งที่เรามีกำลังที่จะซื้อได้นั่นก็หมายถึงว่าเราสำเร็จไปอีกขั้นแล้ว
ครับ
เออครับก็เลยเหมือนว่าดีใจครับดีใจในวันนั้นก็ดีใจที่ได้ซื้อมันแค่นั้นครับ
ครับ ผ่านระยะเวลามา สิบสี่ถึงสิบห้า ปีทำไมก็ยังเป็น ไอ เอ็กซ์ เซเว่น อยู่ครับทำไมถึงเป็นคันนี้
ทำไมยังเป็น คือพอมันชอบแล้วมันมันได้เล่นนะครับมันก็เอ่อด้วยความที่เซเว่นนะครับมันเป็นรถที่คนญี่ปุ่นยังเล่นอยู่
ครับ
ด้วยความที่คนญี่ปุ่นเขายังพัฒนายังเอ่อมีชุดแต่งออกมาใหม่ยังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็มีอัปเดตของมันเรื่อยๆนะแล้วบางทีออกมาอย่างเงี้ยเราเคยใช้อย่างตอนนั้นที่คันนี้ออกมาผมใช้
ครับ
เซเว่น อาร์ อี อยู่ Part อาร์อี
ครับ
Amemiya นะครับก็พอมาเจอรุ่นรถเอ่อพอมาเจอ R Magic เนี่ยทรงเนี้ยโอ้โห
ทรงนี้
ยังไงก็ได้อยากมีให้ได้
ครับ
ก็กลายเป็นว่าก็ต้องไปติดตามต้องไปไล่ล่ามันมาอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ในเรื่องของ story คันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอชมในช่องของพี่แชมป์นะฮะจะเล่าเรื่องแบบเจาะลึกเลยว่า
อ่าครับ
ผมบอกเลยว่าไม่ใช่วันนี้มีเงินนะไปโยน แล้วจะได้ของแต่งมันมานะ ไม่ได้นะฮะ
ครับ
มันจะมีเรื่องราว story ที่ให้คนติดตามเดี๋ยวรอชมในช่องของพี่เขาเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านล่างให้นะฮะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอเยี่ยมชมหน่อยพี่
ได้ครับ
รถคันนี้อยู่กับพี่กี่ปีแล้วพี่
ตอนนี้ก็น่าจะรวมทำก็ประมาณแปดปีครับ
โอ้โห คันนี้ซื้อมาเป็นสภาพไหนพี่
เดิมๆเลยเขาจอดทิ้งอยู่ริมถนนเลยครับ
ครับ
แล้วก็ไปติดต่อไปหาเจ้าของจนเจอเจ้าของอะครับก็เอ่อไปขอซื้อมาแล้วก็เอามาทำ
ระยะเวลาในการทำพี่
เอ่อตอนทำทำไม่นานครับแต่ว่าที่นานคือระยะเวลาในการติดต่อขอซื้อ part ชุดนี้ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาไม่อยากขายเลยครับก็ต้องใช้ความพยายามในการติดต่อในการแบบว่าไปตามเรื่อยๆครับไปตามตื้อเรื่อยๆก็กว่าจะได้ชุดนี้นับจากวันแรกที่เราเห็นแล้วเราติดต่อเข้าไปก็มีประมาณสองปีกว่า
อืม ครับ โอ้โห
เกือบสามปีกว่าเขาจะยอมขายให้
เป็นผมไม่อดทนแล้วนะ เป็นผมไม่อดทนแล้ว <laughs> เธอสองสามปี ชุดนี้มีกี่ชุดในในโลกพี่
คือต้องบอกงี้ครับว่าสำนัก R Magic นะครับเขาสร้างรถขึ้นมาหนึ่งคันเพื่อไปแข่ง
ครับ
Time Attack แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไอ้เจ้าเนี่ยก็ออกมาสู่สายตาชาวโลกแล้วมันก็เป็นที่ฮือฮาสำหรับคนที่เล่นเซเว่นมากเพราะมัน
ครับ
มันไม่เหมือนชุดอื่นมันมีเสน่ห์ของมันนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำขายพอไม่ได้ทำขายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีรถเขาคันเดียว
ครับ อืม
ส่วนเขาในรูปแบบที่เขาทำออกมาขายเป็น commercial แบบว่าพัฒนาให้มันวิ่งถนนได้มันคล้ายๆครับแต่มันไม่เหมือน
ครับ
รายละเอียด detailing มันต่างกันเพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าจะเอา R Magic ที่เป็น part ทรงนี้ใกล้เคียงนี้มีหลายคันครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทรง Time Attack
เต็มเต็ม
ขาวชมพูแบบนี้มีแค่สองคันในโลกครับ
อืม ผมบอก
ก็คือจะมีรถสำนักกับคันนี้
ครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นคุณค่าทางใจนะฮะ นี่ในส่วนของคันแรกจริงๆแล้ว หลายๆคนจะเห็นอยู่ในตามสื่อโซเชียลต่างๆสำหรับรถคันนี้มีหลายรายการมาถ่ายแล้ว
อ่าครับ
แต่มีอีกคันหนึ่งผมขออนุญาตเลยนะครับพี่แชมป์อยากไปดูคันนี้มากส่วนตัวชอบมากๆ
ได้ครับ ป่ะ
ผมเป็นคนชอบเซเว่นเหมือนกันพี่ แต่ขายแดกไปหมดแล้วครับพี่
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเซเว่นคันนี้ ซึ่ง
ครับ
ผมต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดิมๆแต่มีความพิเศษในความรู้สึกคุณค่าทางใจมากๆสำหรับคนที่เล่นรถเซเว่นนะฮะ เดี๋ยวจะให้พี่แชมป์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นคันนี้ต้องเป็นคันที่สองของพี่ด้วย
ก็พอเราเล่นเซเว่นไปถึงจุดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เหมือนว่าเฮ้ย R Magic เราก็มีแล้ว อาร์ อี เราก็เคยมีแล้วทีนี้ RX-เซเว่น ก่อนเลิกผลิตนะครับ
ครับ
RX-เซเว่น เนี่ยเลิกผลิตปี สองพันสอง ก่อนเลิกผลิตเขาก็เหมือนต้องการฝากความทรงจำให้โลกจำเซเว่นไปนานๆก็ผลิตตัวพิเศษขึ้นมาครับเรียกว่า
ครับ
Spirit R
ครับ
ผลิตในปี สองพันสอง เท่านั้นนะครับแล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย คันในโลกแค่นั้นก่อนเลิกผลิตคือเป็นล็อตสุดท้ายเลยแล้วก็เฉพาะสีนี้นะครับที่เป็นสี
ครับ
เอ่อไทเทเนียมกราไฟต์เนี่ย
ครับ
มีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าคัน เพราะฉะนั้นมันก็มีความ rare ในตัวของมันอยู่แล้วครับ มันกลายเป็น rare item ที่สำหรับคนที่เล่น RX-เซเว่น ที่อยากสะสม
ครับ
ต้องใฝ่หามันครับ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งผมอยากจะเก็บผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเก็บอะไรที่มันเป็นที่สุดของคนที่เล่นเซเว่นละ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นเจ้านี่ครับ Spirit R
อย่างอย่างในไทยมีเยอะไหมพี่ Spirit R
เอ
คร่าวๆ
อเท่าที่ทราบไม่เกิน สามสี่ คันไม่เกินนี้ครับ ไม่เกินนี้
หลายๆคนอยากรู้แล้วว่าความ
ครับ
limited ของมันเนี่ยกับราคาเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โห ราคาต้องบอกว่ามันไม่มีราคาดีกว่า มันไม่มีมันไม่มี
ครับ
reference ให้อ้างอิงอะครับ เพราะว่าในเมืองไทยคนที่เป็นเจ้าของก็ไม่ได้เปลี่ยนมือไม่ได้เปลี่ยนมือเลยครับ
ครับ ไม่ขายเลย ครับ
เคยเปลี่ยนมือกันแบบโอ้ยไกลๆสักประมาณเกือบสิบปีที่แล้วก็
ครับ
ราคาเซเว่นอยู่เจ็ดแสนตอนนั้นเขาเปลี่ยนกันประมาณสองล้านปลายๆอ่ะ
จำได้ ผมจำได้ เพราะว่าตอนนั้นเคยเคยมีใช่สีเทา
เออ สีเทา ใช่ สีนี้แหละครับ
เปิดกันประมาณสองล้านสี่ สองล้านห้าตอนนั้น
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ซึ่งเซเว่นคันละห้าหกเจ็ดแสนเอง
ใช่ตอนนั้นเซเว่นเจ็ดแสนซึ่ง
ตอนนี้ก็ประเมินค่าไม่ได้
ถูกต้องท่านจะนับเป็นเท่าก็ตอนนั้นสมมุติว่าก็สามเท่าเนอะตอนนี้เซเว่นคาราสองล้าน
ครับ ตีว่าสองล้านต้องมี
สองล้านมีอยู่แล้ว
ครับ
ก็น่าจะห้าหกเจ็ดแถวๆนั้นแหละครับ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินฟาดและซื้อได้นะครับ <laughs> เพราะว่าหลายๆคนที่มีครอบครองอยู่ก็ไม่ธรรมดา
ต้อง ใช่
นะฮะ
ครับ
อ่ะคันนี้ใกล้เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ก็ประมาณเกือบเก้าสิบแล้วครับ
ได้ครับเดี๋ยวอาจจะขอให้ทีมงานพาเข้ามาดูภายนงภายในหน่อยได้ไหมครับพี่
เหลือ เก็บรายละเอียด เพราะว่าสาเหตุที่มันช้าครับ เนื่องจากว่าเราเก็บเป็น Spirit R อย่างเดียวไม่พอนะครับ
โอ้ โห
เราเบิกใหม่ทุกอย่างด้วย คือเราต้องการใหม่ที่สุดเหมือนเหมือน
ครับ
restore ให้มันเหมือนรถที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ในเมื่อมันจะเก็บแล้วของใหม่ทุกอย่างครับ
โอ้โหใหม่จริง แล้วอย่างพวกนี้พี่อะไหล่ยังเบิกได้อยู่ใช่ไหมครับ
บางชิ้นส่วนยังเบิกได้ครับ แล้วก็ต้องบอกงี้ว่าเอ่อบางอย่างเนี่ยครับ มันก็จะมีกลุ่มที่เขาเล่น แล้วเขาก็ทยอยเบิกเก็บกันมาตั้งนานแล้วแหละ สักพักละในส่วนใหญ่อยู่ออสเตรเลียนะเออพี่ซื้อสินค้าก็บางอย่างญี่ปุ่นไม่มีละ
ครับ
ไปซื้อออสเตรเลียก็มี
ครับ
บางอย่างตัวพี่เองเคยคิดไว้ว่าจะทำเราก็เบิกเก็บของเรามาเรื่อยๆ คือคันนี้ทำจริงๆเนี่ยประมาณสักหนึ่งปีกว่าๆ
ครับ
แต่ว่าระยะเวลาที่เราเก็บของเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ปีครับ
โอ้โห นี่ไงครับที่เขาบอกว่าคุณค่าทางจิตใจเรื่องราคามันเป็นรอง แต่การที่คุณจะได้ขับรถหนึ่งคันเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเนี่ยเก็บของมาสี่ปี
ใช่
หารถไม่รู้กี่ปีนะกว่าจะได้แบบนี้
ใช่
แล้วมาทำอีกปีกว่าเบ็ดเสร็จเกือบสิบปีนะฮะสำหรับรถคันนี้นะฮะก็น่าจะมีคุณค่าทางจิตใจมากๆ ของนี่เหมือนเอารถป้ายแดงเลยใหม่กิ๊บเลยฮะผมอยากให้พี่ฝากสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะทำรถให้เหมือนใหม่เลยเงี้ยมันต้องมีอะไรบ้างพี่
คืออันดับแรกนะ มีทุนก่อน
ใช่
<laughs> ต้องมีทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับที่สองคือต้องมีใจให้มันก่อนครับเพราะว่าเออเอาจริงๆผมอยู่ตรงนี้ผมรับทำ
ครับ
restore อย่างเงี้ยผมก็เจอปัญหาหลายอย่างนะแชมป์คือบางคนก็มีทุนแต่ก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะรอแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีไม่ได้อยากรอเออมันมันก็บางบางอย่างมันต้องมาพร้อมๆกันครับ
ครับ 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 ครับ
มีทุนมีใจและอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมรู้สึกว่าต้องมีคือต้องมี passion กับมันเพื่อที่จะเวลาทำทำไปแล้วเกิดปัญหาไม่ทิ้งไปกลางทางคนที่ขายโปรเจกต์ก็เยอะนะครับที่ทำทำไปแล้วทิ้งหรืออะไรเงี้ยก็มีพอสมควรถ้าเกิดสมมุติว่ามีครบผมว่าที่เหลือมันไม่เป็นอุปสรรคแล้วแหละของหายากแต่ก็ยังหาได้ถูกไหม
ครับ ครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
ต้องใช้เวลาใช่จะแบบว่าปุบปับแบบว่าต้องการวันนี้พรุ่งนี้มีเล่นรถใหม่เลย
ครับ ใช่ แนะนำให้ไปซื้อรถใหม่ รถที่มันมีรถอยู่ในศูนย์น่ะสามารถที่จะไปเข้าไปเบิกได้ทุกชิ้นอย่างนั้นไปได้เลย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างที่ผมพูดข้างต้นว่ามีเงินแล้วฟาดได้ มันไม่สามารถที่จะทำได้ครับ
ใช่ครับ
ผมพูดกับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน บอกว่าพี่ถ้าพี่อ่ะเป็นคนที่มีไม่มีเวลาแนะนำให้ซื้อแบบสำเร็จเลย
อา ถูกครับ
อย่างบางคนที่มีอายุเยอะๆหกสิบเจ็ดสิบทำไมเขาถึงซื้อรถแบบทำเสร็จเลย เพราะว่าเขาไม่มีเวลาเขามีเงินแต่ไม่มีเวลา สามารถที่จะซื้อแล้วขับพรุ่งนี้ได้เลย แต่ถ้าเขารถมา restore เนี่ยไม่รู้ว่าอีกสามปีสี่ปีตาเขาจะขับไหวอยู่หรือเปล่า
ใช่ถึงบอกว่าเวลาเป็นรถ restore นะครับทุกครั้งที่เขาเข้าไปขายในในในเพจหรือเข้าไปขายหรือมีคนมาขายนะครับมันชอบมีดราม่านะว่าอุ๊ยทำไมแพงทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้
ครับ
ผมมีคำแนะนำคำเดียวครับลองทำดู
ใช่ ผมลองแล้วครับพี่
เออจ
<laughs> ผมลองแล้ว
ริงๆบางบางอย่างอะครับมันตีเป็นราคา
ครับ
สำหรับเจ้าของมันยังขาดทุนเลยอะ
ใช่
ถามผมว่าผมสร้างคันนี้เหรอไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะ
ครับ
ถามว่าถ้าไปขายผมไปขายนะชั่วโมงนี้ขายสมมุติผมเอากำไรนิดนึงอะห้าล้านห้าผมว่าแม่งดราม่ากระจายแน่นอนแต่ว่าถ้า
ใช่ครับ ผมว่ามีคนซื้อด้วยนะ
คุณเข้าใจอะ
มีคนซื้อ
อีกห้าแสนที่เป็นกำไรผมอย่างเงี้ยคุณผมใช้เวลากี่ปีอะในการลงทุนลงแรงอะไรเงี้ยแต่แต่เอาจริงๆคนที่ทำรถแบบนี้นะครับไม่ได้มีใครอยากขายหรอก
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมส่วนใหญ่อยากเก็บกันทุกคนครับ
เป็นความฝันและพี่อยากจะมีในโรงรถนะครับ อืม
ใช่
อ่ะสำหรับรถของพี่แชมป์ประมาณนี้แล้วกันของต้องมีของพี่แชมป์คือ RX-7 นะฮะ
ครับ
หลายๆคนคงอยากรู้แล้วครับว่าที่อู่ Masterpiece มีอะไรบ้างและจุดเริ่มต้นยังไงบ้างอยากให้พี่แชมป์แนะนำหน่อยว่าก่อนเราเริ่มก่อนที่พี่จะมาทำอู่เนี่ยทำอะไรมาก่อนครับพี่
เออก่อนทำอู่แล้วครับผมก็เออจริงๆผมเป็นทหาร
ครับ
เออจบมาปุ๊บก็เออเงินเดือนมันน้อยครับเรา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 ไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับแล้วพ่อผมเนี่ยเขาเป็นช่างผสมสีอยู่แล้วแต่ไม่ได้มีอู่เป็นของตัวเองนะครับก็คือเด็กๆเนี่ยผมก็อยู่ตามอู่เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นอนตามใต้ท้องรถเนี่ยแหละเวลามารอพ่อทำงานอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเรามาเล่นรถเราก็รู้สึกเฮ้ยเรามีพ่ออยู่
ครับ
เรามีความมี passion ในการแบบเฮ้ยเราอยากทำสมัยก่อนผมต้องบอกงี้ว่าผมเนี่ยเกิดมาจากทำพวก Type R เลยนะเพราะเมื่อก่อนเวลาเป็นสีขาว
ครับ
Type R แชมป์เนอร์บาสมัยเด็กๆเนี่ยโอ้มันจะต้องไปหาสีมาเทียบนะผมเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ไปหาเบอร์สีมาแล้วมาขึ้นสูตรแล้วชั่งน้ำหนักแล้วทำสมัยยุคเริ่มต้นเนี่ย
ครับ ครับ
Type R เต็มอู่เลยครับพวกซีวิกอะไรเงี้ยทำขาว
ครับ
Type R มันก็เป็นของแปลกในสมัยนั้นว่าเฮ้ยคุณมีเบอร์เหรออะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเขาจะใช้วิธีผสมตามแบบเอาอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ผมเนี่ยมีเบอร์ตรงสูตรอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นว่าเออเราเรามีพ่ออยู่เราก็อยากว่าเฮ้ยเงินเดือนมันก็น้อยนะอะไรเงี้ยเราก็อยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างซึ่งมันหนีเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อะใช่ไหมเรารักรถด้วยเออใช่ครับก็เลยเริ่มต้นทำอู่มาตั้งแต่ตอนนั้นก็ตอนนี้ก็ยี่สิบปีแล้วครับอืม
อืม ครับแล้วมีความสุขด้วย ครับ ครับ ครับอู่แรกผมจำได้นะซอยสามัคคีครับผมจะรู้จักพี่แชมป์เนี่ยรู้จักตอนที่เป็น
สามัคคี ใช่เมื่อก่อนแชมป์
RX-7 แล้วทำเป็น
อ่าครับผมแชมป์เอาเซเว่นแล้วก็เอ่อ
RX-7 แล้วนะฮะ ครับ
เอ็ม อาร์ เอสใช่ไหมอ่าที่ได้คุยกัน
ครับ แล้วก็จะมีช็อตสุดที่เป็นอู่เนี้ยเอา อาร์ สามสี่
อาร์ สามสี่อ่าครับผม
มาเลยนะครับซึ่งผมก็ได้สัมผัสมาแล้วว่าพี่แชมป์เขาทำอู่ที่เกี่ยวกับรถซิ่งแล้วก็หลังๆเนี่ยมาขยับทำไมถึงมาขยับรถซุปเปอร์คาร์พี่
คือต้องบอกว่าปกติเนี่ยเอ่อเพื่อนฝูงเราก็เล่นคือคือพอเราทำมาสักพักจากลูกค้าไม่กลายเป็นเพื่อนเออเขามีอะไรก็นึกถึงเราตลอดอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เอ่อพอวันหนึ่งเขาขยับกันมาเขาเปลี่ยนรถเขาค่อยๆจากเริ่มมาจากเป็น
ครับ ครับ
อาร์ สามสิบห้า กันมาก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
พอเป็น อาร์ สามสิบห้า เสร็จเราก็มาทำ อาร์ สามสิบห้า บางคนขยับไปซุปเปอร์คาร์เราก็เลยได้เริ่มได้สัมผัสซุปเปอร์คาร์หลังจากนั้นพอเอ่อมีซุปเปอร์คาร์เข้ามาก็มาเรื่อยๆเลยครับ
ได้สัมผัส ครับอยากให้พี่พูดถึงในเรื่องของการที่ทำรถพี่
ครับ
อู่สีผมว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยฟังในมุมของเจ้าของอู่
ครับ
ซึ่งหลายๆคนเอารถมาทำแล้วอาจจะคาดหวังไว้สูงมากกับการที่ทำแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรอยากให้พี่พูดในแนวของการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจที่เราไม่อยากมีปัญหาหรอกแต่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ครับคือคือคือผมบอกอย่างนี้ละกันผมว่าทุกที่เหมือนกันนะคือเวลาแชมป์เองหรือผมเองเวลาเราทำธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราตั้งใจทำอยู่แล้วเราไม่มีใครอยากจะแบบว่าเฮ้ยทำให้มันเกิดปัญหาหรืออะไรหรอกแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากหลายทางครับมันมาทั้งบางคันอย่างของของผมเนี่ยผมมีงานประกันภัย
ครับ
เอ่อบางบางฝ่ายบางทีเป็นงานประกันมีปัญหาเอ่อปัญหามันมาจากทางอะครับเพราะเราทำอู่คือเราแก้ปัญหาให้เขารถเขาเกิดอุบัติเหตุมาเราช่วยเขาแก้ปัญหาเพราะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับปัญหามันมีจากทุกทางเลยลูกน้อง
ครับ ครับ ครับ
อ่าลูกค้าเองก็มีครับเอ่อทางประกันเองก็มีเพราะนั้นส่วนใหญ่นะครับเราก็ยังไงอะเราก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอยู่แล้วครับเพราะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสื่อสาร
ครับ ครับ
คุยกันให้เข้าใจอะไรเงี้ยครับเอ่อในเรื่องของปัญหาต่างๆนะผมว่ามันมันมันธรรมดาครับมันทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
คุณมีปัญหาหมดแน่นอน
จริงๆผมพูดแบบนี้พี่ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ต้องพูดแบบนี้ว่าผมใช้บริการไม่ว่าจะเป็นอู่พี่แชมป์หรืออู่อื่น
ครับ ครับ ครับ
เราเจอปัญหาเนี่ยเราอยากให้พูดคุยกัน
ถูกครับ
มันเป็นเรื่องที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับผมผมทำเต็นท์รถไม่ใช่ว่าผมจะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เราเป็นมนุษย์เรามีโอกาสที่จะผิดพลาด
ครับ
อย่างอู่เนี่ยเหมือนกันผมเข้าใจพี่แชมป์เลยพี่ดูรถเขาสิให้แฟนคลับดูรถเขาสิว่าเป็นอย่างไรรถแต่ละคันเนี่ยอะอย่างรถที่จอดอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้
ครับ
Lamborghini Aventador อย่างเงี้ยเอ็น
ครับ
เอส เอ็กซ์ อย่างเงี้ย RX-7 อย่างเงี้ยหลายๆคนมาแบบ restore หมดเลยถามว่าออกไปแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ายากนะ
ครับ
สำหรับผมนะมันอาจจะต้องมีจุดที่แบบต้องกลับมาแก้ผมว่าอยากให้คนที่อยากจะทำรถหนึ่งคันเนี่ยให้เข้าใจอู่หน่อยละกันว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรผมว่าทางอู่เนี่ยอย่างพี่แชมป์อ่ะผมกล้าการันตีนะผมเคยใช้บริการอยู่รับผิดชอบสองพูดคุยได้แก้ไขได้ผมว่ามันจบกันด้วยแบบดีที่สุด
ครับ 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 ครับคือคืออย่างที่แชมป์พูดแต่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเวลาผมปล่อยรถลูกค้านะครับผมก็จะบอกลูกค้าว่าทางที่ดีที่สุดที่จะทำรถให้คันนี้มันจบและสมบูรณ์ที่สุดคืออะไรป่ะผมต้องใช้สักหกเดือน
ครับ
เออคือมันต้องใช้จริงๆนะรถอ่ะมันถึงจะรู้ว่าเฮ้ยขับออกไปบางทีไม่ก็แก๊กก็แก๊กใช้ไปสักพักแม่งก็แก๊กอะไรเงี้ยคือแต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นส่วนใหญ่เราปล่อยรถนะวันนี้นะครับผมก็จะบอกลูกค้าว่าวันนี้ปล่อยรถอาจจะ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พี่ช่วยผมเช็คหน่อย
ครับ
เช็คเสร็จปุ๊บพี่จด list มาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางคนจดมา สอง สาม หน้ากระดาษบางรายการเนี้ยลูกค้าแบบหงุดหงิดมากเลยล้างรถแล้วมันมี แบบสีเยิ้มสีย้อยอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมเวลากลับเข้ามาทำเนี่ยสิบนาทียี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วแต่บางทีด้วยความที่เฮ้ยช่างเขาอาจจะเห็นแล้วแต่ถ้าสะกิดไปตอนนี้แม่งโบ๊ะแน่นอนแตกแน่นอนอาจจะรอให้แข็งหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยพี่ช่วยผมเช็คหน่อย
ครับ
ถ้าพี่เช็คเสร็จปุ๊บมาถึงเอา list มาเลยจะเก็บงาน
ตรงไหน
จะตรงไหนก็ได้เรารับผิดชอบหมดอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันก็อย่างที่ผมบอกแหละมันอยู่ที่ความเข้าใจระหว่างคนทำกับผู้ให้บริการซึ่งถ้าเราเข้าใจคุยกันตรงกันก็จบ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาครับ
เนี่ยเลยผมอยากจะแนะนำให้สำหรับแฟนคลับที่กำลังดูอยู่ว่าจะทำสีรถ ผมบอกเลยว่าทุกอู่มีโอกาสที่จะเกิด reflect กลับมา
เหมือนกันหมดครับ
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบทำออกไปแล้วจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างนะครับ มันมีโอกาสที่จะแก้ไขเพราะมันเป็นงานซ่อมแซมใช่ไหมครับ
มันเป็นมันมันเป็นงานฝีมือมันเป็นงาน handcraft มัน
ครับ
โรงงานขนาดใช้หุ่นยนต์พ่นยังมีปัญหาเลยใช่เพราะนั้นเราใช้คนคนแม่งมีทั้งอารมณ์มีทั้งอะไรแต่ว่าเราก็พยายาม
มีโอกาสเลยใช่ครับ
คิว ซี ให้เรียบร้อยที่สุดแต่ว่ามันมีอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ครับเรามาความพร้อมความรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
ครับผม ครับอ่ะสำหรับอู่นี้พี่ทำอะไรบ้าง
ก็หลักๆเลยนะครับที่เนี่ยจะซ่อมสี
ครับ
อ่าไม่ว่าจะชนหนักชนเบานะครับก็เอ่อมาได้หมดนะงานประกันงานเงินสดอะไรรับหมดครับประกันก็รับทุกรับทุกที่เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่มันไม่เหมือนกันเช่นบริษัทนี้อาจจะต้องเอ่อจ่ายส่วนต่างนะเพราะเนื่องจากว่าให้ค่าซ่อมน้อยมากเราทำแบบมีคุณภาพไม่ได้
ครับ รับทุกที่ไหมพี่ ครับ ครับ
เราก็จะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าโอเคลูกค้าอาจจะต้องร่วมกันจ่ายเพื่อให้เราเนี่ยได้
ดำเนินต่อได้
มี ถูกเพื่อให้เราเนี่ยใช้ของที่มีคุณภาพในการทำรถลูกค้าอันนี้ก็เป็นในส่วนของประกันภัยนะครับแล้วก็หลักๆอีกอันนึงคืองาน
ครับ
fitting ชุดแต่งแบบนี้ครับจริงๆผมก็ไม่ได้
ครับ
fix นะว่าจะต้องมาซื้อกับผมเพราะผมก็ไม่ได้ขายเป็นหลักอยู่แล้วอย่างสมมุติว่าแชมป์อยากแต่งรถรุ่นนี้มีอะไหล่มาแต่ไม่รู้ไปทำที่ไหนมาปรึกษาผมได้เลย
ครับ ครับ ตรงนี้ก็ปรึกษาอยู่ครับพี่
<laughs>
<laughs> ต้องบอกแบบนี้ครับว่าผมก็แอบเห็นใน YouTube Channel ของ Champ Masterpiece ตอนนี้กำลังเริ่มทำอยู่นะ
ครับ
ผมชอบเกี่ยวกับการที่พี่ให้ความรู้เกี่ยวกับผ่าเรื่องอะไรเอ่ยนะฮะและชอบอีกคลิปหนึ่งคือคลิปแมคคาเรนที่ใส่ชุดแต่ง
ใช่ครับ อ่า
พี่แม่งแบบว่าไม่ได้แบบว่าสัตว์จะทำ part แท้อย่างเดียว
อ่าครับ
บางทีเอา part ที่เป็นจาก โอ อี เอ็ม ที่จีนเข้ามาแล้วเกิดปัญหาอะไรยังแก้ไขให้ได้
อ่าครับ
สิ่งนี้ทำไม Masterpiece ถึงยอมทำพี่
คือต้องบอกงี้ครับเราทำโดยพื้นฐานของความรักรถของ passion เราด้วย
ครับ
ว่าเฮ้ยบางทีงานยากคนอื่นเขาไม่อยากทำเลยนะมันแก้แล้วมันเสียเวลามันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างผมเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันบางอย่างอะเราไม่ได้นิดเงินเสมอไป
ครับ
เราต้องการแบบเหมือนอะไรที่มันหล่อเลี้ยงใจเราในการทำงานด้วยอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราอยากทำถ้าวันหนึ่งเราเห็นรถคันนี้วิ่งแล้วเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจไปกับมัน
ครับ เพราะเราเป็นคนทำ
ใช่ถูกต้องครับที่ผ่านมาก็แบบนี้ตลอดนะครับงานยากๆส่วนใหญ่คือที่ได้ทำก็จะรู้สึกทำด้วยความภาคภูมิใจตลอดครับไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยถึงบอกว่าเออบางทีอย่างต้องบอกว่าอย่างแมคคาเรนอย่างที่แชมป์บอกครับถามว่าไปหา part เจ็ดหกห้า แอล ที แท้ๆที่ไหนมีไม่มีครับ
ใช่
ถามว่าซื้อที่ไหนก็มีอยู่ที่เดียวที่เขาทำอ่ะก็จีน
ครับ
แต่ว่ามาแล้วทำยังไงให้มัน fitting แล้วมันมีคุณภาพที่สุด มันโอเคสำหรับลูกค้าที่สุด มันดีที่สุด มันก็อยู่ที่เราที่จะเป็นคนที่จะใส่ใจในการทำงานมากกว่า
ครับจริงๆลองไปดูคลิปดูนะฮะผมนั่งดูไปเกาหัวไปกันชนหลังไม่สามารถใส่ตะแกรงเจ็ดหกห้าที่มันให้มาได้พี่เขาก็ยังไปเบิกของแท้มาใส่แล้วก็จัด
ครับ อ่า ครับ
fitting ไปอีกผมว่าถ้าเป็นผมผมไม่ทำอะเสียเวลาแล้วก็ลดมูลค่ามันสูงด้วยรับผิดชอบมันสูง
ครับ เออจริงครับ อันนี้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งมูลค่ารถเนี่ยมันสูงครับ
ครับ
ถ้าเกิดลูกน้องเราแงะเงอะอะไรโอ้โหนิดนึงนี่ปวดหัวเลยนะแมกกาเลนอ่ะ
มีโอกาส <laughs> ผมก็เลยอยากให้แฟนคลับลองไปดูครับว่าความใส่ใจความที่แบบว่าอยากทำรถออกมาให้สวยจริงๆมันเป็นยังไงนะฮะอ่ะตอนนี้
ครับ ครับ
Masterpiece มีอู่ที่ไหนบ้างมีกี่สาขาครับพี่
ตอนนี้ที่เปิดบริการแล้วนะครับ
ครับ
มีทั้งหมดเอ่อสามสาขาที่เป็นอู่นะครับก็คือที่นี่ที่เรายืนอยู่นี้
ครับ
ราชพฤกษ์ก็จะเป็นรถประเภทพรีเมียม
ครับ
เป็นรถที่ต้องการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพราะว่าเอ่อรายละเอียดแต่ละคันอะไรเงี้ยผมต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีสาขาที่ทำประกันทำงานประกันรับงานประกัน แล้วก็งานทั่วไปก็รับหมดครับ ก็ที่สามัคคี
ครับ
อ่าตรงข้ามซอยสามัคคีสามสิบสองอยู่งามวงวานนะครับอ่าแล้วก็อีกสาขาหนึ่งคือสาขาสมุทรปราการช้างสามเสียนครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็น Quick Repair หนึ่งที่
ครับ
ครับ ก็จะเป็นอยู่ตรงกรุงเทพกรีฑามอเตอร์เวย์ก่อนถึงร้านโปรไดอันนั้นจะซ่อมสีด่วนมาเช้าเย็นกลับมามาวันนี้พรุ่งนี้รับรถกลับได้เลย
ครับ ครับ
อ่าครับ
สีพวกนี้จะเป็นในพวกไหนพี่กันชนหน้าอะไรพวกนี้เล็กๆน้อย
ใช่พวกเล็กๆน้อยๆแผลไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจใหม่ของเราที่จะขยายสาขาไปเรื่อยๆครับ
ๆครับ
ตอนนี้เริ่มต้นสาขาแรกไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวปีนี้มีเปิดอีกสองสาขา
ครับ ครับ
มีพระรามห้ากับหัวหินหัวหินก็จะเป็นอู่ทำรถพรีเมียมแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับผมยังรู้สึกเลยว่าโอ้โหแต่ละคันนี่มันละเอียดหมดทุกคันเลย หลายๆคันเนี่ยอย่าง อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยมีหลายลำมากอย่างคันนี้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 อย่างคันนี้ครับเนี่ยรถมูลค่าคันละสามสี่สิบล้านคันนี้น่าจะว่าใส่
อ่า ครับ
part ใช่ไหมพี่
ไม่ครับ คันนี้ เอส วี แท้ครับ
อ๋อ เอส วี แท้เลย
เอส วี แท้ลูกค้าสไลด์มาจากเชียงรายครับมาให้เราช่วยเก็บรายละเอียด
ครับ
อาจจะใช้มาแล้วมีรอยขีดข่วนก็มาทำสีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอลูกค้ารับ จริงๆ มูลค่าสไลด์กับราคาที่ทำสไลด์แพงกว่านะ แต่อันนี้ก็คือเป็นความไว้วางใจของลูกค้านี่ผมก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่ไว้วางใจเอารถมาให้เราทำ
ครับผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Masterpiece เนี่ยโด่งดังในแวดวงของคนชอบรถเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดว่าการที่จะทำสิ่งใดที่ให้ดีคนเจ้าของนั้นน่ะต้องมีความใส่ใจแล้วก็ละเอียดผมบอกเลยว่า Masterpiece เนี่ยมีเต็มตัวแน่นอนด้วยตัวพี่แชมป์เองนะฮะแต่ถามว่าด้วยปริมาณของรถเนี่ยพยายามอยู่แล้วสำหรับที่เนี่ยเขาทำออกมาได้แต่ถ้ามีอะไรที่มันนิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ
ก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการทำสีรถด้วยนะฮะตอนนี้ในส่วนของรถไฟฟ้าอย่างเทสลาก็ทำใช่ไหมพี่
ครับ ทำครับก็เอ่อเทสลาก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
อย่างอะไรมี spare ไหมพี่สั่งได้ไหม
มีครับสั่งเองครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อส่วนใหญ่เขาหาอะไรกันไม่ได้ เรามีช่องทางในการนำเข้าอยู่แล้ว เพราะว่าปกติรถที่อู่ก็หายากๆอยู่แล้ว ถ้าเราหาอะไรไม่เก่งตายเลยครับรถจอด
ครับ
นิ่งสนิท
ก็สบายใจในเรื่องของการที่ทำรถของที่นี่ก็ครอบคลุมหมดหลายๆแบรนด์ครับ
ครับ ครับ
หลายๆคนคงสงสัยเหมือนผมว่าในการทำรถของพี่มีเคสไหนที่แบบโหยากที่สุดในชีวิตบ้างไหมพี่
ยากที่สุดเหรอครับ จริง ๆ มันยากพอๆกันเกือบหมดนะ ให้เลือกที่สุดคงแบบว่าเลือกยากจริงๆอ่ะแต่ก็มันก็มีครับ มันก็มีรายละเอียดอย่างแมคลาเรนคันที่บอกนี่ก็ยาก
ครับ
เอ่อยากด้วยไงอ่ะด้วยด้วยตัวสินค้าครับ
ตัวตัวสินค้า ครับ
ยากด้วยเอ่อมูลค่ารถที่โอ้โหมันลื้อแบบเหลือแต่กระดองเปล่าอ่ะแล้วแมคลาเรนก็รู้กันอยู่ครับว่าถ้าเกิดแบตหมดหรือระบบไฟมีปัญหาแม่งรวนทั้งคันเออ
ครับ จอดเฉยๆยังต้องไปเข้า service เลย
ใช่แบตหมดไม่ได้เลยนะแบตหมดแม่งแบบโอ้โห
สำหรับแมคคาเรน ครับ
เรื่องยาวครับก็มีหลายคัน
และ ครับ
ครับ
แล้วสำหรับในเคสที่ประทับใจที่สุดที่ในการที่ทำอู่สีมาเลย
ประทับใจมีหลายๆคันเลยอ่ะ
คือทำแล้วแบบรู้สึกว่าภูมิใจมากเลยอะคันนี้คือแบบโอ้โหอยู่ในดวงใจเลยคิดถึงทุกวันเลย
เออมีคันหนึ่งแต่มันบอกไม่ได้อะดิเป็นแมคลาเรนเหมือนกัน
ครับ
อันเนี้ย
ชุดแต่งที่โหดๆที่มาจากต่างชาติใช่ไหมพี่เคส
เป็น ถูกต้องเคสที่แบบว่ามันเป็น top secret แหละมันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราครับพยายามจะขอลูกค้ามาถ่ายช่อง YouTube อยู่นะหลายครั้งครับแต่ลูกค้าเขาค่อนข้างรักมาก
ครับ ครับ หลายครั้งแล้ว ครับ ครับ
ครับ
ก็คันนี้เป็นคันหนึ่งที่ชุดแต่งแบบเฟี้ยวมากๆแล้วเป็นที่สุดเลยคือมีไม่กี่คนที่ได้ทำแบบนี้นะฮะ
อ่า ใช่ครับ
มันก็เลยอาจจะเป็นความภูมิใจของพี่แชมป์นะฮะ
อ่าแล้วก็อีกคันหนึ่ง
ครับ
ที่จำได้เลยสมัยก่อนอยู่สามัคคีครับแล้วก็เอ่อยังไม่มีอู่นี้ด้วยนะแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าเอ่อสมัยก่อนคือเอาตรงๆว่าไม่ได้มีชื่อเสียง
ครับ
มีประมาณนึงครับมีกลุ่มคนรู้จักรถ เอช เค เอส ที่มาแข่ง drag ที่สนามบางกอกอเวนิวครับ
ครับ
ชน
ครับ
แล้วญี่ปุ่นเอาเข้ามาซ่อมกับเรา
ครับ
อันเนี้ย happy ปลื้มที่สุดแล้วครับคือแบบเฮ้ยได้ซ่อมรถ
ครับ
เอช เค เอส แท้นะ
จากญี่ปุ่นเลย
ใช่คือเขามาเอาเอ่อเป็น เอส สิบสี่ ครับถ้าใครจะจำได้เออคันนั้นเนี่ยชนในสนามแล้วก็มาซ่อมกับผมอันนี้ภูมิใจจริงๆครับ
ครับ เพราะเป็นคนไทยที่ทำรถส่งกลับไปที่ญี่ปุ่น
ครับ
ครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะสุดท้ายแล้วพี่อยากถามหน่อยรถที่แพงที่สุดที่เคยทำผ่านมืออู่ Masterpiece
ก็เอ่อถ้าเป็นพวกรถที่แพงที่สุดเหรอครับก็น่าจะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายแหละครับ
ครับ
แต่ว่าที่แพงที่สุดที่ไม่ใช่รถก็มีนะทำเครื่องบินครับ
โอ้โหหนักกว่าอีกครับทำยังไงพี่เขายกเครื่องบินมาที่อู่พี่หรือยังไงครับ
ไม่ครับก็คือเราไปทำที่ที่ที่ hangar ที่เก็บเครื่องบินครับ
ครับ
ก็จะมีหลายแบบนะครับจริงๆผมน่าจะเป็นเอกชนเจ้าเดียวที่ที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐในการทำสีนะครับก็มีทั้ง
ครับ
private jet อ่ามีทั้งเครื่องเอ่อทหารบก
โอ้โห ครับ
มีเครื่องเกษตรอะไรพวกนี้เราก็ทำมาหมดแล้วอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันต่อยอดออกไปได้อีกอะไรเงี้ยครับ
ครับ มันไม่ธรรมดานะครับสำหรับอู่สีอู่หนึ่งที่เริ่มจากอู่รถที่เกิดจากความ passion ในความชอบสุดท้ายทำยันเครื่องบินอันนี้ก็เป็นอู่หนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามาได้ถึงวันนี้คือสมชื่อ
ครับ ครับ
Masterpiece จริงๆนะฮะสำหรับวันนี้คนที่ดูคลิปนี้อยู่พี่อยากจะติดตามพี่แชมป์ติดตามยังไงครับ
ก็ตอนนี้ผมทำ YouTube แล้วจริงๆอยากทำมานานแล้วแต่ก็ติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยก็ได้แชมป์เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจด้วยจริงๆคือเรารู้สึกว่าเรามีซอสเยอะเรามีแบบว่าเอ้ยรถที่เราแบบว่าโอ้โหมันน่าเสียดายถ้าเราจะแบบว่าปล่อยผ่านไปแล้วที่ผ่านมาคือแบบเสียดายจริงๆครับแต่ว่าเริ่มแล้ววันนี้ก็คิดว่าอาจจะช้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็เริ่มต้นทำไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากด้วยครับช่องน้องใหม่
ครับ โอ้โหครับพี่ ครับ ครับ โอ้โห
แชมป์ Masterpiece เลยครับใช้ชื่อช่องแชมป์
ครับ
Masterpiece Channel เลย
อีกหน่อยจะแซงสามร้อยแล้วครับ
ยังครับโอ้โห ฝากอันนี้ก็ต้องขอบคุณแชมป์ด้วยครับที่อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนกันเนอะแล้วก็ช่วยโปรโมทอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณน้องด้วย
อ๋อครับ โอ้ยินดีครับพี่ ครับนอกจาก YouTube พี่ Facebook
ครับ Facebook ก็เหมือนกันเลยครับ Champ Masterpiece TikTok ก็ Champ Masterpiece ครับทุกช่องทางใช้ชื่อเดียวกันหมด
ครับ ครับก็สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วอยากจะปรึกษาหรืออยากอะไรสามารถเข้าไปในตามช่องทางของตามที่พี่แชมป์บอกนะครับหรืออยากจะ
ครับ ครับ ได้
service รถทำสีรถปรึกษาสามารถติดต่อได้เลยนะฮะผมว่าเป็นที่หนึ่งที่ตอบคำถามคุณได้อย่างแน่นอนถ้ายังไม่เชื่อใจยังไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้หรือไม่ได้ลองเข้าไปดูใน
ครับ
YouTube ครับแล้วคุณจะรู้ว่าเขาอยู่เฉยๆดีกว่าอย่าไปทำรถพวกนั้นเลย <laughs> เขายังทำเลยแสดงว่าเขาใส่ใจจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แชมป์มากๆนะฮะที่สละเวลาให้กับผมันะฮะก็สำหรับใครท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ครับ ได้ครับขอบคุณคร บได้ครับ
subscribe ด้วยพิมพ์คอมเมนต์ได้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะฮะอยากให้เราไปที่ไหนอย่างไรพิมพ์คอมเมนต์กันสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยกับพี่แชมป์ Masterpiece ไปก่อนนะฮะ
ครับ ได้ขอบคุณสวัสดีครับของต้องมี
สวัสดีครับ